แวะมาหาของกินที่งานอ้ำๆกันค่ะ
วันนี้แม่อ้ำคือสวยมาก
และบูธของศิลปินดาราเนี่ยก็จัดหนักจัดเต็มเลยนะคะ
ก็แม่อ้ำเขาเลือกมากับมือ
รับประกันความเลิศ
มาที่ร้านแม่อ้ำสั่งกินประจำนั่นก็คือปูคลุกหมี่
ปกติเห็นแต่หมี่คลุกแต่ร้านเนี้ยไม่ได้มาเล่นๆนะคะทุกคน
ปู เขายกทัพมาจากสุราษฎร์เชียวนะ โปะเครื่องคือหนักมากเส้นอยู่ตรงไหนคะ แถมยังมีจ้อปู
เนื้อแน่นๆฉ่ำๆด้านในมาค่ะแม่อ้ำมาเสิร์ฟให้แล้วไม่ต้องบินไปถึงสุราษฎร์ก็ได้กินปูคลุกหมี่อร่อยๆที่นี่แล้วค่ะและทางร้านเนี่ยเขารับประกันความสดร้านเนี่ยเขาจะเป็นหมี่ที่คลุกซอสมาอร่อยอยู่แล้วอะทุกคนก็จะโปะเครื่องต่างๆลงไปแบบนี้แน่นๆจุกๆเลยที่ทุกคนเห็นเนี่ยเป็นเนื้อปูนะเนื้อปูแบบอลังการไม่ห่วงเครื่องเลยดีๆจะมองไม่เห็นเส้นอยู่แล้วว่าทำไมแม่อ้ำบอกว่าสั่งกินประจำกล่องใหญ่ขนาดนี้149
อีก ก็ และ ที่ และ ซึ่งค่ะ ให้ เอา ถึง
บาทเท่านั้นเองแล้วได้กินปูแบบแน่นๆล้นๆอย่างนี้เลยคนดูเนื้อปูนะคะ
และให้
ไม่มีเละแน่นอนเกี๊ยวปูมาให้หนึ่งลูกก่อนกินเนี่ยทางร้านให้คลุกกันให้เข้ากันแบบนี้เข้ากันดีแบบนี้ก็โซะได้เลยค่ะเฮ้ยส่วนตัวเนี่ยบอกเลยนะว่ามันอร่อยจริงรสชาติจัดจ้านครบรสมากและไม่มีความเลี่ยนเลยรสชาติที่เข้มข้นแบบถูกต้องอ่ะทุกคนเป็นเกี๊ยวปูนะเนื้อแน่นทุกอนูที่ร้านเขายังมีจ๋อปูด้วยนะทุกคนจ๋อปูของเขาเนี่ยไม่ใช่หมูไม่ใช่ไก่เพราะว่ามีฮาลาลจะใช้เป็นเนื้อปลาหมึกสายเป็นรสชาติที่แตกต่างเท่าที่เคยกินมาเลยคืออร่อยมากจิ้มซีฟู้ดก็เลิศแนะนำให้ผสมไปเลยให้กินไม่จิ้มก็ยังอร่อยเลยอ่ะพูดจริงเลยนะจากใจอย่าเชื่อจนกว่าจะได้ลองด้วยตัวเองนะทุกคน
และจะมี ก่อน ก่อน รส เป็นรส และยิ่ง ที่ ซึ่ง เขา แทน น้ำอะ คือต่อ นี่
ฝากด้วยนะคะปูคุกมีปีป้ามาดี้ไปออกบูธอีเวนท์ที่ไหนอย่าลืมมาติดตามกันนะคะ
ถ้าใครไปงานอ้ำๆก็แนะนำร้านนี้เป็นอีกหนึ่งร้านเลยค่ะ